คอร์สเรียนวันนี้เป็นคอร์สที่ไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะกับครูผู้สอน แล้วก็วิชาที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะ มันสามารถเอาไปใช้และฝึกฝน แล้วก็เอาไปต่อยอดกับชีวิตกับเราได้จริงๆ คือเรียกได้ว่ามันเป็น จุดเริ่มต้นของงานทุกๆงานเลยนะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วอะอย่างงานของพี่ใบมิ้นอะมันเป็นเรื่องของงานขายเนาะมันเป็นเรื่องของการที่เราต้องเจอผู้คน ถ้าวันนี้เราได้นำคอร์สที่เรียนไปวันนี้ไปฝึก ไปทำไปฝึกฝนอยู่เรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้ skill ของเราอะ ในเรื่องของการพูดอะมันดีขึ้น พอมันดีขึ้นปุ๊บอะลูกค้าหรือคนที่เขาอยู่ต่อหน้าเราอะค่ะ เขาจะรับรู้ได้พอเขารับรู้ได้ปุ๊บเขาจะรู้สึกประทับใจ และนั่นแหละมันคือมูลค่าของตัวเรา มันก็จะส่งผลไปต่องานในเรื่องของยอดขายที่แบบว่าเราปิดเคสลูกค้าได้แบบมากขึ้น volume ใหญ่ขึ้น โค้ชพี่ตาแป๋วก็คือทำออกมาได้แบบมันน่ารัก แล้วก็เวลาพี่เขาสอนเราก็จะแบบมองเขาว่าเอ้ยเขาพูดยังไง ส่งรอยยิ้มยังไง สายตา eye contact ยังไงอย่างเงี้ยก็แบบแอบเก็บเอาไปใช้เหมือนกัน <laughs> เป็นคนหนึ่งที่แบบนอกจากเก่งแล้วมีความสามารถแล้ว เป็นคนหนึ่งที่เวลาพูดอะแล้วแบบ มันโคตร มีของเป็นของตัวเองอะมันคือความ proud มันคือเสน่ห์พอมินเชื่อเหลือเกินว่าผู้หญิงทุกคนอะถ้าเกิดคุณสามารถที่จะดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมาได้อะค่ะมินว่าอันนั้นมันคือ perfect ที่สุด